จะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว อ่ะเดี๋ยว ต้นนี้ไปสองลูกนะครับ คืออะไรลูก แถววะ สวัสดีครับพวกผมในช่องการเกษตรนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเมลอนนะครับ นี่นะครับ มาอัปเดตให้ดูก็ ลูกก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับผม ก็จะมีบางลูกนะครับ ที่ขั้วหักนะครับ เนื่องจาก ลูกหนักเกินไปนะครับ จึงทำให้ขั้วขาดนะครับผม ก็มีหล่น อยู่สองลูกนะครับ นี่แบบนี้นะครับดูครับ นี่ครับผมขั้วเขาจะหักแบบนี้นะครับ ก็รอลุ้นกันไปนะครับ ว่าลูกนี้จะโตหรือเปล่านะครับ ทีนี้ผมก็ได้ทำการนี่นะครับ มัดเชือกไว้นะครับผม ต้นนี้ไว้สองลูกนะครับ ก็ มัดเชือกไว้เรียบร้อยนะครับ ส่วนมากนะครับขั้วจะหลุด โดยเฉพาะพันธุ์ตาข่ายนะครับพันธุ์ตาข่ายนี้ ขั้วจะค่อนข้างที่จะเปราะนะครับ นี่นะครับ ลูกที่หลุดนะครับมีสองลูกนะครับผม โอ้โห นี่นะครับ เป็นที่น่าเสียดายมากนะครับผม โอเค ลูกที่หลุดนะเดี๋ยวก็ จะเอาไปให้บัวบานชิมดูนะครับ โรคใบไหม้ก็มานะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นโรคนะครับโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรานะครับผม ก็ฝนตกติดต่อกันนะครับ อากาศความชื้นสัมผัสในอากาศสูงนะครับ ทีนี้ก็ทำให้เชื้อรานะครับ ราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชนะครับเจริญเติบโตได้ดีนะครับผม ทีนี้นะวิธีแก้นะครับ ผมก็ เอาเชื้อราไตรโคเดอร์มามาฉีดนะครับผม เป็นการยับยั้งไม่ให้เชื้อ ราขยายนะครับ ไปหาบัวบานกัน เต่าร้องแล้ว เต่า คุณลูกพ่อหมาเต่า ออกไปไม่ได้นะครับไป นี่แผลติดเชื้อนะครับ แผลก็เริ่มแห้งดีแล้วนะครับผม เป็นไงลูกฮะอยากออกบ่ฮะ ฮะ เอ้ย ไปเลย ลุก ไอ้หนุ่มหน้าลาย <laughs> เองได้กินก่อนเพื่อนเลยตักไอ้บานนี่ บาน เฮ้ย นี่คืออะไรยังไม่สุกนะ เสียงลูกเสียง เสียง เสียง เสียงลูก เสียง มาสั่นแล้วอ่ะเต้นแล้วเต้นเต้นอ่ะชึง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 อ่ะชึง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  มา สูง อ่ะ เร็วให้กินเร็ว ส่งผมมันอย่างเท่เลยครับ เอาหญ้าไว้บนหัวนะครับอ่ะ ลองชิมมา จากลูกนึงอ่ะเอาหน่อยนึง อ่ะ อิช โอ้เหน็บงานะครับ เราชิมดู จะอร่อยขนาดไหนนะครับอันนี้เป็นพันธุ์ตาข่ายนะครับ ดูครับเสียงกรอบไหม สุดยอดเลยลูกหัวสั่นแล้ว อยากกินอีกโอ้โห ไม่ได้แล้วเองเนี่ย เดี๋ยวปล่อยไปนะเอาเหมาไว้ทั้งโรงเรียนเลยลูกเลย อ่ะเดี๋ยว ลูกสุดท้ายแล้ว เต่าร้องแล้วเสียงไม่ได้นะครับ อยู่ เอาไปลูกอ่ะ สุดยอดเลย จัดไปอย่าให้เสีย มาดูความกรอบนะครับ โอ้โห คำเดียวครับ เป็นไงลูกแซ่บวะโอ้โห หน้าลาย หัวสั่นนะหัวสั่นเอาอีกวะ ฮะเอาอีกวะ โอ้สุดยอดเลยนะครับผม ยังไม่สุกนะครับก็รออีกประมาณ30 วันนะครับผม อายุการเก็บเกี่ยวของเขาก็คือ 30-35 วันหลังผสมเกสรนะครับ แซ่บปะ แซ่บปะเสียงเสียง เสียง กินยาไปครับ ร้อนไหมเดี๋ยวเปิดพัดลมให้นะครับพัดลมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเปิดพัดลมให้เทสดูก่อนนะครับ นี่เย็นเลยทีนี้ อะไร โอ้โห ถึงไหมไม่ถึงนะครับ เห็นไหมลูก แต่ว่าแรงมากนะครับพัดลมพัดยุงปิวนะครับ เดี๋ยว โชว์แล้วโชว์แล้ว ชื่นใจฟินนะครับนิ่งเลยนะครับชื่นใจ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นไม่ได้นะครับ ไม่ถึงหรอกบัวบานเอ๋ยมันสูง ก็ค่อนข้างที่สูงครับทางไม่ถึงนะครับ บัวบานคงสงสัยนะครับ ว่ามีอะไรแปลกนะครับ มีลมออกมาด้วยนะครับสงสัยงงนะครับอยากคว้าออกมานะครับ <laughs> ขาสั่นบอดออกมาดิ ขาสั้นนะครับ ถึงไหมถึงไหม ถึงไหมไม่ถึง นี่นะครับ อากาศร้อนๆนี้เย็นสบายนะครับผม ก็พัด ก็เย็นมาถึงนี่นะครับผม ชื่นใจครับ ก็ฝั่งทางนู้นก็มีนะครับผม ติดให้ทุกเชือกเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาทำงานแล้วนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ในช่องการเกษตรด้วยนะครับผม เดี๋ยวแปลงเมลอนนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ